โดยเฉพาะสำหรับใครที่ที่ของบ้านไม่เยอะนะครับ อย่างของผมนี่100 กว่านิดๆ100 กว่าตารางวา ไม่รู้จะทำยังไง ใช้ยากันยุงก็ มันตายยากไม่ค่อยตายครับตายแต่ว่าตายมันไม่ค่อย มันเห็นผลช้าครับต้องฉีดเยอะๆเนี่ย พอฉีดแล้ว ปัญหาที่ตามมาคือ ขนมันนะครับปลิว ขนมันปลิว เลย โมโหไม่รู้จะทำยังไง พอดีหันไปเห็นขวดไอ้ น้ำยาล้างจานครับแบบที่เขาทำเองราคามันจะไม่แพง ขวดใหญ่ขวด แล้วแต่พื้นที่นะครับบางขวดก็50 บาท ขวด น้ำดื่มขวดใหญ่เลยนะครับ นี่ครับ ขวดใหญ่แบบนี้เลย ผมก็เจาะรู เจาะรูแล้วก็หยอดไปบนตัวมันนะครับ รับรองครับ ตาย ตัวนี้มันคูณพวกนี้มันอยู่ลึกครับ นั่น3 ตัว หาวิธีแป๊บ ลาดไปบนตัวมันนะครับอันนี้ที่ผมลาดไปก่อนแล้วเห็นไหมครับ ตาย อันตรายนะมีหลง มันอาจจะมีหลงบ้างครับเพราะเราไม่ได้ใช้พ่น ตรงนี้เยอะครับ พวกนี้ตายแล้วครับเนี่ยผมลาดไปแล้วนี่ ไอตัวนี้มาใหม่ อันนู้นก็ตาย นี่ครับ เก็บตกกลางคืน ขอแก้ไขนะครับจากน้ำยาล้างจานเป็น น้ำยา ล้างห้องน้ำครับแต่ก็มันเป็นสูตรที่ใกล้เคียงกันคือน้ำเป็นสูตรที่ทำขึ้นมา ที่กลุ่มแม่บ้านกลุ่มแล้วเขาทำกันนะครับหรือว่าทำเป็น โอท็อปครับ ไม่ใช่ของบริษัทที่ไปซื้อตาม มียี่ห้อนะครับ ไม่เหลือครับ ตาย นี่ครับ เรียบร้อยครับ ไม่ถึง10 นาที ขอก็ได้ผลอย่างนี้นะครับ เจ้าหอยทากไปมีราดไปนะครับ อันนี้ผมเพิ่งราดพร้อมกันนะครับ ราดครับ นี่อีกตัวครับราดพร้อมกัน อันนั้นกันนี้ครับเรียบร้อย นี่นะครับตอนนี้ ชุดที่เจอเมื่อสักครู่ ราดพร้อมหนอนครับ เดี๋ยวจะแป๊บหนึ่งจะมาให้ดูนะครับ เนี่ยปูอะไรกัดหมดครับ ตัวลายครับราดเลยครับนี่ ตอนที่ไปราด ครั้งแรกครับเปิดฝา พอเปิดฝามันเปลืองครับราดไม่โดน ผมก็เลย เจาะรู พอเจาะรูปุ๊บประหยัดขึ้นมาทันทีครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูครับนี่ลามครับไปทั่วครับนี่เตรียมไปวางไข่ครับ นี่คือเรียบร้อยครับนี่แป๊บเดียว ไม่เกิน2 นาทีครับ ให้3 นาทีเรียบร้อยครับ อันนี้ที่ราดเมื่อสักครู่ไปครับ ไม่ได้โหดร้ายนะครับแต่มันทำให้เรา ไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตอยู่ในบ้านครับพวกนี้